ไม่ใช่ ข้าพูดจริง เจ้ากับพี่ชายเจ้า รักกันมากใช่หรือไม่ ออกมาจากท้องแม่เดียวกันก็ต้องรักกันมากอยู่แล้วล่ะ พี่ชายข้ารักข้ามาก ไม่ว่ามีของกินอะไรที่อร่อย หรือของเล่นอะไรสนุก จะเก็บไว้ข้าเสมอนะ ถ้าหากมีใครกล้ารังแกข้าแม้แต่ปลายขน คนคนนั้นก็อาจจะถึงตายได้ จำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งคล้ายกับว่าจะอายุประมาณสี่ห้าขวบ มีคนชนขนมในมือของข้าตกพื้น พี่ใหญ่กระชากคอเสื้อคนผู้นั้นให้มาขอโทษข้า แต่คนผู้นั้นไม่ยอมสุดท้ายก็เลยถูกพี่ชายข้าต่อยไปห้าหมัด จากนั้นคนผู้นั้นก็ยอมมาขอโทษข้าแต่โดยดี แต่พี่ชายเองก็บาดเจ็บเช่นกัน กลับบ้านไป ก็ถูกท่านพ่อตีถูกขังสิบวัน ข้าไปหาเขาด้วยใบหน้าที่ร้องไห้ พี่ก็ยังฝืนยิ้มอย่างเจ็บปวดปลอบใจข้า ท่านพี่ข้าขอโทษเป็นเพราะข้า พี่ถึงได้ถูกท่านพ่อทำโทษเช่นนี้ <laughs> เสี่ยวซีไม่ผิดเลยนะ พี่ไม่เป็นไรนะ เจ้าจำเรื่องนี้ได้ แน่นอน แล้วเจ้าจำได้หรือไม่ว่าหลังจากที่คนนั้นขอโทษเจ้าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น เพราะพี่ชายข้าถูกขังไงล่ะ ทำไมเหรอ หรือมันยังมีอะไรอย่างอื่นอีก เปล่า ทำไมจู่ๆเขาก็ดูเหมือนจะผิดหวังขึ้นมาเลยล่ะ ไม่มีจริงๆเหรอ คนที่พี่ชายเจ้าต่อยก็คือหลานชายของท่านแม่พระสนมตวน ชื่อฮัวหยุนหมิง ข้ารู้ว่าเขาอ่อนแอมาก พี่ชายข้าสู้หนึ่งต่อห้า แต่ก็แค่บาดเจ็บภายนอกเท่านั้น แต่เขานี่สิ ถูกกระแทกไปหน่อยนึงถึงกับกระดูกหัก แถมยังทำให้พี่ชายข้าพลอยถูกทำโทษไปด้วย เจ้านี่นะ พี่ชายเจ้าทำร้ายเขา เจ้ายังจะมาว่าเขาอ่อนแออีก ข้าพูดความจริงนี่ ฮัวหยุนหมิงเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น องค์ชายหมายความว่าฮัวหยุนหมิงคือคนที่คิดไม่ดีต่อพี่ชายข้า ข้อมูลที่ข้าได้รับมาคือฮัวหยุนหมิงต้องการแทนที่ตำแหน่งพี่ชายเจ้าที่เจียงตะวันออก จริงด้วย ชาติก่อนหลังจากที่พี่ชายตาย เมื่อเหวียนหลิงเป็นคนออกคำสั่งแต่งตั้งฮัวหยุนหมิงขึ้นแทนที่ตำแหน่งพี่ชาย ข้ายังฟังเขาอย่างโง่เขลาในฐานะน้องสาวของมู่เฉินเฟิง ข้าได้รวบรวมลูกน้องของพี่ชายของข้า และช่วยให้ฮัวหยุนหมิงรักษาตำแหน่งนายพลขวาไว้อย่างมั่นคง ฮัวหยุนหมิงเป็นคนของม่อเหวียนหลิง ถ้างั้นเรื่องวางแผนลอบทำร้ายพี่ชายคนที่สั่งการก็จะต้องเป็นม่อเหวียนหลิง เช่นนั้นเหตุการณ์ที่ข้าถูกจับตอนกลับจากสำนัก สำนึกตน ที่ป่าเจ้าวางพิษท่านแม่ ก็เป็นคำสั่งของม่อเวียนหลิงด้วยหรือเปล่า ใช่ ชาติที่แล้วเขาทำให้ข้ารู้สึกหมดหนทาง เศร้าและสิ้นหวัง เขาเป็นคนเดียวที่ห่วงใยข้าและหวงแหนข้า ข้าจึงประทับใจเขา และในที่สุดก็ล้มลงทีละขั้น เขากุมหัวใจของข้า ก็สามารถเข้าใกล้ชิดท่านปู่ได้ ข้าเป็นเพียงหุ่นเชิดเพื่อช่วยให้เขากลายเป็นจักรพรรดิ เขาไม่เคยรักข้าจริงๆเลย ข้ามันโง่ มันไร้เดียงสาที่สุด เจ้าไม่ต้องกังวลนะ ข้าได้ส่งคนไปแจ้งให้พี่ชายเจ้ารับรู้แล้ว คนฉลาดหลักแหลมอย่างพี่ชายเจ้าจะต้องมีวิธีรับมือได้อย่างแน่นอน ขอบ ขอบคุณ อ้า ระวัง เป็นอะไรไหม ข้าไม่เป็นไร